นะฮะดีใจ ที่ได้มาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับได้ลงกรุงมาหาทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะอยู่บ้านนอกมาแสนนานนะฮะ หืม อยู่กับจังหวัดขอนแก่นมานานนะครับนั่งเรียนลำบากตากตำอยู่คนเดียว เวลาเรียนก็เรียนหน้าดำคร่ำเครียด กลับบ้านมาอยากกินอาหารอร่อยๆก็ไม่ได้กิน ต้องมาทนกินข้าวกล่องรีบๆกินรีบๆเสร็จ แล้วก็รีบอ่านหนังสือเพื่อที่จะได้แบบเอาไปสอบอะไรอย่างเงี้ย มาถึงกรุงเทพก็ค่อยชื่นใจหน่อย เพราะว่าได้เจอหน้าตาแฟนที่เรารักที่ไม่เจอกันนาน นะนี่ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ว่างนะคืนนี้เนี่ยอยากจะชวนไปดูหนังสักสามรอบ ดูหนังเสร็จก็จะพาไปกินข้าวรอบดึก กินข้าวรอบดึกเสร็จง่วงๆก็จะพากลับบ้าน กลับบ้านเสร็จจะพาเข้าห้องนอน เข้าห้องนอนแล้วก็จะจุ๊บผาแล้วบอกฝันดีนะจ๊ะ ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ อ้าว ทำไมต้องผิดหวังขนาดนี้ด้วย ตายแล้วเราต้องรักนวลสงวนตัวนะตัวเอง เออของเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ใครง่ายๆนะ นะฮะวันนี้เราก็มาเจอกันนะฮะที่งานประกันชีวิตแห่งชาตินะครับที่บูธเมืองไทยประกันชีวิต สุดยอดมากจริงๆนะฮะอยากจะบอกเลยว่าเห็นหน้าอย่างนี้นะครับเราเคยเป็นพรีเซนเตอร์ของเมืองไทยประกันชีวิตมาแล้วนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยได้รับเป็นพรีเซนเตอร์คู่นะครับคู่กับนักร้องหน้าดำหนึ่งคนนะฮะ ใครนะฮะ กันนภัทรใช่ไหมฮะเห็นไหมพอบอกว่าเป็นนักร้องหน้าดำทุกคนจะรู้จักอีสานเดียวกันเลย นะฮะก็ต้องเป็นกันนภัทรอย่างแน่นอนนะครับเป็นใครอื่นไม่ได้นะฮะ ฮะ น่ารักลิ้นหรือกันครับ ขอบคุณมากจริงครับทุกคนเป็นคนตาถึงครับ ฮะ อะไรนะ พี่กันน่ารักเหรอ เขาไม่เชื่อหรอก เพราะยังไงเขาก็น่ารักกว่าอยู่แล้ว ชมเต็งไปเรื่อยนะครับพอดีที่บ้านไม่มีกระจกนะครับ <laughs> อ่ะนะครับพูดกันมาระดับหนึ่งแล้วนี่เสียงแทบแหบแล้วนะ ร้องเพลงกันต่อไหมล่ะเรา ฮะ นี่วันนี้เขามีเวลากันกำหนดนะครับคุณเขามีเวลาให้เราสี่สิบห้านาทีเลยนะฮะคุณ เต็มที่กันเลยทีเชียวเดียวเลยนะครับ เรื่องตลกธรรมชาติไม่บอกนะฮะ ทีเดียวเชียวนะฮะ อ่ะนะครับเพลงต่อไปเดี๋ยวร้องก่อนแล้วเรามาคุยกันต่อก็เลยจะดูคิวเพลงนะฮะคิว รักที่เป็นของจริงนะฮะ เดี๋ยวนะ สับสนยิวจิ๋วมาเมื่อกี้นะฮะ ปล่อยเข้าไปนะครับ นึกก็ว่าอยู่เธอถูกสร้างมาเพื่อฉันเลยเนี่ยก็ไม่ใช่นะฮะนะฮะว่าอยู่ไม่ใช่คิวเพลงตัวเองเกือบร้องแล้วนะฮะอ่ะไปฟังเพลงของลิศกับเพลงนี้ดีกว่านะครับคิดถึง